สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เพื่อนชาว Facebook ชาว YouTube และอัปเดตหน้างานบ่อขยะ วันลูกพี่เราเราเกียร์ตัวนี้เกียร์ตัวนี้ไปเกียร์ไปหุ่น เกียร์แล้วก็ดินถม มันก็ขุดเป็นขุดเป็นหนอง ขุดเป็นหนองเพื่อเอาขยะมาทิ้ง ที่เราขุดอยู่หมู่บ้านนี่แหละ นี่เอาดินใส่แล้ว เอาดินใส่มาเรียบร้อย ใส่ขนาดได้ดีอันนี้ตรงนี้ก็ต้องใส่ ใส่ไปหอดมัน ปูกาว่า ให้รถขยะมันวิ่งเทข้างในได้เพราะมันเต็มมันเต็มไว้เพราะว่ารถเขารถขยะมันเข้าบ่ได้ เลยเต็มไว้ ทีนี้ก็เอารถ สบายอะไรขึ้นมาได้ อือหือยิ่งนวดยิ่ง แห้งนวดแห้งกินออก นั่นเลยลูกพี่ พอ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  พอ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  ยิ่งนวดยิ่งกินออกเยอะ มือนี้เป็นมือที่ มือที่สามมั้ง ที่ทำงาน ที่เต็มเต็มวัน น้ำมันเตือนแล้วว่าสัน อืม เอาไหน ไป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  น้ำมันเบิดเตี่ย เบิดก็ไปเติมตัว เติมมาจักร้อย อะ เดี๋ยว เติมมาจักร้อย นะ เดี๋ยวเราถามลูกพี่กัน เติมมาจักร้อย เติมมาจักร้อย สี่ร้อย โอ้สี่ร้อยเก่าตัวจะมาสิฮอดบ่ายสามหรอ สี่ร้อยดันอยู่บดมือเนาะ หรือว่าประหยัดเด้เติมมาสี่ร้อยแกว่า อ่ะลูกพี่เป้งของแท้ ของแท้เลยคันนี้นะ อ่ะดึก เอาจนพอใจเลย นะ มามามาเบิ่งของแท้เบิ่งแหนบรถเรา ของแท้ยังไงดี ดูแหนบดูแหนบสักก่อนนี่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 เขาเรียงกันเป็นแบบนี้แหนบ เออของแท้เลยนี่ รถทำงานทุกวันนะครับจะบอกให้ ใส่เท่าเพื่อนเด้อ อ่า บ่มีรุดบ่มีรุดไปใส่เลยเนี่ย <laughs> สุดยอดขนาดว่า ไม่มีหลุดไม่มีหล่อน โอ้ กันม้ามันถือทั้งน้ำมันเลยพี่ ฮะเขาต้องถอยออกมาเพราะว่าแห้งลูกพี่แห้งดันเข้าไปน้ำมันแห้งออก น้ำบอกน้ำบอกกินมันก็ออกมานำ มีทั้งน้ำทั้งกลิ่นมาด้วย การไปรถอันทันดันดินธรรมดาก็เข้าใกล้ได้อยู่อันนี้ดีไกดีกดีไม่ดี ว้าบักอันนี้ อืม นี่ไงเอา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  <laughs> เพราะว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดเฮ็ดงวดก้อนน่ะ ปีหนึ่งมันเต็ม อันนี้สิให้ได้จักสามปี ค่อยทำทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวคุณละให้รถ ไปเทข้างในก่อนกองขยะข้างใน โอ้สะเทือนอันมองเขายืนนี่เป็นกองขยะข้างนั้นเด้ ก็ถมให้กองขยะขึ้นขึ้นจังสิ อันนี้ก็เป็นขยะลูกพี่ก็ดินเอาดินขึ้นไป ปั้นเป็นรูปสระไว้ อันรูปสระแล้วก็เอาดินมาปู ปูใส่ข้างบนคือแบบนี้ มื้อเช้าบ่ได้ถ่ายเบิ่งอยู่ขึ้นข้างหน้าพุ่นมื้อเช้านี่เริ่มมาแต่ข้างหน้าพุ่นเด้บ่ใช่เริ่มมาแต่นี้เริ่มมาจากข้างหน้านู่น ยาวเข้ามา อันนี้ลงอันนี้ยังบ่แล้วเด้ต้องมีลูกลังอีกทีนึง ทำกะให้รถวิ่งได้ ไปยังดูพี่ทำไมตุดระเบิดมา อืม แน่นตึ๊บดินอันนี้ดินก้นบ่ บ่มีเหนียว บรรยากาศก็ดีดี บ่มีแดดเนี่ยพอซ้ำนี่ละว่า เอาดีดีเด้อพี่เด้อ อืม มีวิ่งกันอยู่ห้าคัน อันนี้แม็กคอร์ส ประจำทีมงาน จ้าจ๋าแม็กโคซิ่ง ประจำรุ่นนี้ประจำนี่ลูกพี่เม่นลูกพี่ฟุก เออ บิ๊กตู้หายไปใส่วะ บิ๊กตู้หายได้นี่ เห็นปะ บิ๊กตู้ไปใส่ บิ๊กตู้ไปใส่ ไปละตี โอ้เรา
รถไว้แล้วจอดไว้แล้วสิไป
เราว่าเราว่าเราสิลงในระยองมันบ่ ลงมือนี้เลยตี
ก็สิไปใกล้ๆมื้ออื่นแหม
อืม
แล้ว สิล้างรถไว้บัดนี้มันจะเฮ็ดมื้ออาทิตย์หนึ่งไปจอบ
ร้อยที่หนึ่งกลับมาก็ได้ย้ายงานใหม่พุ่นแล้ว
มันก็สิมีงานใหม่อยู่
อันนี้สิหลุดสลัก สลักพานสิถอนเด้ ลงบ่ มาเลย มาเลยพี่ยาวเลย พี่ถอยไปใส่ก็ถอยไปเลย มันจะถือค้อนเตี่ย ฮะมันจะถือค้อนเตี่ย <laughs> ไป หาแต่แนวแต่ถือค้อนอยู่เรื่อย สลักมันจะหลุด น้ำมันรถน้ำมันรถไถสิเบิดแล้วเด้อ ประหยัดน้ำมันขนาดสี่ร้อยดันที่วัดมือ บัดห้าโอมก็ว่าดันซ้ำเดียวโอมมันเบิดไปพันหนึ่งเหรียญว่า ได้ยินได้ยินพ่อโอม ฟังเอาเด้อนี่เขาเบิดสี่ร้อยนี่เบิ่งนี่ดันนี่พี่ ดันแต่พูดแต่บ่เช้านี่เดี๋ยวจะโมง
เที่ยวร้อยห้าสิบเที่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโมง เดี๋ยวจะโมง
สี่โมงสี่โมงครึ่ง
ไป สี่โมงครึ่ง
ได้ร้อยห้าสิบเที่ยว
ร้อยห้าสิบเที่ยวน้ำมันสี่ร้อยโอมเอ้ยเผาทิ่มซะแล้วรถมึง รุ่นเดียวกันว่าแม่นบ่นี่
แม่นเดียวกัน
อืม ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ให้ว่าบ่ประหยัดน้ำมัน บ่สบายตัดยอดเด้ดันคู่กอง เนี่ย ดันทุกกอง เนี่ยขยายจังซี่
น้ำมันหน่อยหลายก็จังว่า
อืม
แต่แกเลยว่าเอออยากจอดแต่ว่าคือรถว่าบ่อยากจอด
<laughs> แต่จอดได้เขาว่าเด่น ให้มันได้จักสองร้อยสักก็จังจอด แต่ร้อยห้าสิบแล้วอยู่เดียวนี่ เช้าโรงงานจักโมง
นะอยากรถมันพ่อมันเบิด
จากลูกพี่เราเบิดค่ามือได้ลูกพี่ก็ได้
บ่บ่
บ่เราเติมเต็มถังว่าแม่นบ่ ว่านบ่เช้าเราเติมบ่
มันสามขีด
บ่ว่าแต่เราเติมแต่ว่านนี่
เติมไว้
ว่านเราเติม
เพราะว่าเอามาเพื่อไว้ห้าฉุกเฉินคือความหมายว่านั่นนะ
อยู่ใส่อยู่รถมีบ่นี่
นี่
อืม
ซื้อมาหกพันห้าเขาเจ้า
มีกับมีกับลงห้ามรถแมคโครบ่ได้เด้อคันมันเบิดค่าบ่ เอาก้อนนี้ซ้ำอีกก้อนพี่น้อง
ค่าน้ำมันเปลี่ยนมาโทษมาแล้วอันนี้น้ำมันไม่ได้เปลี่ยน
เดี๋ยวก็ ดัดลาดเด้อ
โอ้ลาดไปไม่ได้ดับ
ยกหน่อยลูกพี่ยกหน่อย ไปไป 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 โอเค เอาละเรียบร้อยเดี๋ยว หน้าที่ขุนดัน
มันได้มีงานแข่งยังเรียนรถไถมันได้ดีกว่าไปไถนาบักหลายเลยล่ะ
ก็ได้ดีก็ไถหน้าพอแล้วเนาะ กันว่าจะมีงานประจำอันนี้หน้าเบิดหน้าหน้าละล่ะ
เพราะว่าแปลงนี่หาร้อยเที่ยวห้าสามสิบห้าก็ได้หมื่นห้าแล้ว
อืม
ค่าเฉลี่ย เฉลี่ยคือมือละห้าพันแม่นบ่ อันนี้หาค่ามันหาค่าน้ำมันพันห้าร้อยแล้วไป มือหนึ่งอ่ะสามมือกับพันห้า
เอาตี ตีให้ตีฮอดพันหนึ่ง
เอาตีให้สองพันไปแล้วงาน
นี่มาดิก
เก็บงานก่อน
เฮ้ยหนวกหัวนี่ให้
โอ้ย
เฮ้ยบักกะดีกระได เอาสำเร็จพี่น้องคลิปมันสิยาวโพด เรียบร้อยแล้วล่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ